ในฐานะที่ที่เป็นแพทย์นะครับ
ค่ะ
พวกเราก็เคยเรียนแต่ในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับโรคต่างๆนะครับ
อย่างเช่นเราเป็นอย่างเราเนี่ยค่ะเป็นกระจุกอยู่ข้างหน้าค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเขารู้สึกกดดันเนี่ยเขาจะไม่
แต่ สิ่งที่ได้เรียนในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเนื่องจากว่าเป็น
speak up
เรียกว่า
เขาจะ keep quiet เพราะฉะนั้นในฐานะที่ท่านเป็นคลินิก
positive psychology นะครับ ที่จะ ช่วยให้
ถ้าคนหนึ่งเขารู้สึก
พัฒนา ในเรื่องของ
up มากๆเนี่ย
การทำงานต่างๆของเราให้เข้าใจผู้คน
ท่านต้อง take issue ท่านต้องไป cheer up เขาภายหลัง
ทำงานเป็นทีม
หรือไม่ท่านก็ต้องประสานถ้าท่าน
ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เทสในระบบของ ดิส นั้น ถ้าตั้งใจตอบคำถามทุกคำถามอย่างเข้าใจแล้วตอบพบว่าผลการทดสอบที่อธิบายไว้
จะมีโมเดล
ตรง
ค่ะเช่น
อย่างมากเลยนะครับ
S S S
ทุกคำที่อธิบายเกี่ยวกับความเป็นตัวเรา
กับพูด
ตรงจริงๆเลยนะครับ และจากการที่ภาพบุคลิกของตัวเอง
ท่านพูด smiling ก่อนนะคะ
และ สไตล์ของคนอื่น
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดพวกนี้นะคะมันไม่ได้หมายความว่าเรา
ที่อยู่ในเทสเดียวกันเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ย
เรา
เข้าใจว่าเราจะ approach หรือพูดคุยกับทีมของเราอย่างไรนะครับ
ทำให้เกิด
เพื่อให้เกิด team building ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ท่านเป็น
แล้วก็
เขาเข้าใจ
ส่งผลลัพธ์ต่อองค์กรในที่สุดครับ ขั้นแรกก็คือทีมของเราเนี่ยก็จะต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจก่อน
เนี่ยมันมีคน เป็นโมเดลที่คนทำออกนะคะเขา
ของเรากันนะครับ แล้วก็
เวลาเราพูด
มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ commitment ร่วมกันนะครับ ที่จะไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
มันจะมีทั้งหมดห้าโมเดล
นะครับแล้วก็ มีวัฒนธรรมที่ไม่ blame ไม่ตำหนิซึ่งกันและกันนะครับ